บทที่ 1158 วันโชคดีของแฮร์รี่ จัดพิมพ์โดยบิก แฮร์รี่จ้องมองของเหลวสีทองในขวดยาด้วยรอยยิ้มอันน่าพึงพอใจบนริมฝีปากของเขา เขาเคยใช้ฟอร์จูนเอลิกซี่มาก่อนและตระหนักดีถึงผลเวทมนต์ของยาวิเศษนี้ ฉันกล้าพูดได้เลยว่าศาสตราจารย์สลักฮอนรู้วิธีชงเฟลิกเซอร์อย่างแน่นอน รอนจ้องไปที่เฟลิกเซอร์ในมือของแฮร์รี่ด้วยความอิจฉาและอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายของเขา ถ้าศาสตราจารย์สลักฮอนยังมีเฟลิกเซอร์สำรองอยู่ ฉันก็อยากจะซื้อเพิ่มจากเขาราคาแพงกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนี่เป็นของดีที่หายาก แฮร์รี่รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันโชคดีของเขาสำหรับความขัดแย้งอันไม่พึงประสงค์ก่อนหน้านี้กับสเนปในชั้นเรียนการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด เขาได้ลืมมันไปนานแล้ว อย่าใช้ยาเกินขนาดกับเฟลิกเซอร์ เฮอร์ไมโอนี่เตือนอย่างใจดี จริงๆ แล้วฉันไม่เคยคาดหวังว่าจะได้รับเฟลิกซี่เพิ่มเติมจากศาสตราจารย์สลอนอย่าลืม ศาสตราจารย์สลอนบอกว่าเขาจะรับมันแค่2 ครั้ง ถ้าเขามีเฟลิกซี่เพิ่มก็ต้องรับมากกว่า2 ครั้งอย่างแน่นอน แฮร์รี่ยัดขวดยาลงในกระเป๋าเสื้อคลุมของเขาและคิดว่าจะใช้มันอย่างสมเหตุสมผลในครั้งเดียวอย่างไม่ต้องสงสัย เขาควรแบ่งมันออกเป็นหลายส่วนเหมือนกับที่อัลเบิร์ตทำ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเหมาะสมที่สุดที่จะใช้มันเมื่อจำเป็น ฉันไม่รู้ว่าอัลเบิร์ตทำสิ่งนี้นานถึงครึ่งชั่วโมงได้อย่างไร แฮร์รี่วางแผนที่จะใช้เวลาถามซิเรียสเพื่อดูว่าพวกเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง แฮร์รี่คุณทำได้ยังไง รอนถามอย่างสงสัย บางทีฉันอาจจะแค่โชคดี หลังจากที่แฮร์รี่สังเกตเห็นมัลฟอยที่กำลังแอบฟังอยู่ เขาก็พบข้อแก้ตัวโดยไม่ได้ตั้งใจ แน่นอนนี่ไม่ใช่อะไรเลยยังมีคนที่โชคดีกว่าฉันมาก คุณพูดถูกบางคนโชคดีมาก รอนตามสายตาของแฮร์รี่และเห็นมัลฟอยมองมาทางนี้ เขาทักทายเขาอย่างร่าเริง ฉันได้ยินมาว่าบ้านของคุณถูกไฟไหม้ มัลฟอยกำหมัดแน่นแล้วมองรอนอย่างเย็นชาและครบก็รวมตัวกันรอบๆดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะต่อสู้กับพวกเขา อย่าโกรธไปเลย รอนมองมัลฟอยแล้วพูดประชด เมื่อไม่นานมานี้ทุกคนคิดว่าทั้งครอบครัวของคุณถูกฝังอยู่ในกองไฟนั้น และคุณก็โชคดีพอที่จะรอดมาได้ คุณยังไม่โชคดีพอเหรอ โอเค รอน แฮร์รี่ยิ้มและวางมือบนไหล่ของรอน และเตือนเขาอย่างใจดีว่า คุณควรระวังถ้าครอบครัวมัลฟอยแจกเรือใบจำนวนมากเพื่อตอบแทนคุณ คุณก็จะเสร็จแล้ว มันแย่มาก รอนแกล้งทำเป็นกลัวฉัน ถ้าทุกคนรู้ว่าผู้กอบกู้ที่พวกเขาคาดหวังคือสิ่งนี้ พวกเขาจะต้องผิดหวังอย่างแน่นอน มัลฟอยจ้องไปที่แฮร์รี่และรอนอย่างเย็นชา ริมฝีปากบางของเขาสั่นเล็กน้อย แล้วหันกลับมาโดยที่กอยและแครบจากไป แฮร์รี่รอนคุณไม่ควรแค่ก่อนที่เฮอร์ไมโอนี่จะพูดจบรอนก็ถูกรอนขัดจังหวะไว้ อย่าไร้เดียงสานักเฮอร์ไมโอนี่รอนพูดด้วยความรังเกียจในขณะที่เขามองดูมัลฟอยทั้งสามจากไปเราไม่ได้มุ่งเป้าไปที่สัตว์ร้ายตัวน้อยนั้นโดยเฉพาะครอบครัวมัลฟอยมันเลวอยู่แล้ว อย่าลืมค่าหัว10,000 เกลเลียนแฮร์รี่รู้สึกว่าสิ่งที่รอนพูดนั้นสมเหตุสมผล คุณคิดว่า คนธรรมดาจะยอมจ่ายเงิน10,000 เกลเลียนเพื่อเอาค่าหัวไปให้กับชีวิตของคนอื่นหรือเปล่า นั่นคือ10,000 เกลเลียนเงินเดือนของพ่อมาเกือบ10 ปีแล้วรอนพึมพำคุณไม่รู้ว่ามันน่าดึงดูดขนาดไหนถ้าคนที่ได้รับรางวัลไม่ใช่อัลเบิร์ตเขาอาจจะเสียชีวิตได้ อย่าลืมว่าลูเซียส มัลฟอยเคยพยายามชักจูงผู้คนให้โจมตีงานแต่งงานของอัลเบิร์ตมาก่อนโดยตั้งใจจะฆ่าอัลเบิร์ตในขณะที่เขากำลังจะแต่งงานแฮร์รี่ถอนสายตาและมองเฮอร์ไมโอนี่ในกรณีของลูเซียสหลังจากถูกคุมขังในเรือนจำอัสคาบันครอบครัวมัลฟอยถึงกับจ่ายค่าหัวให้อัลเบิร์ตคุณคิดว่าเดรโก้มัลฟอยไม่รู้เรื่องนี้เลยเหรอ ฉันกล้าพูดได้เลยว่าเรื่องนี้ต้องเกิดจากแม่และลูกของพวกเขาแน่ๆตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เขารู้ความจริงเกี่ยวกับการโจมตีร้าน Defense Against the Dark Arts จากเฟร็ดและจอร์จแฮร์รี่ก็ยุติความเห็นอกเห็นใจครั้งสุดท้ายของเขาที่มีต่อครอบครัวมัลฟอยและจัดอันดับตระกูลมัลฟอยตามหลังคางคกและโวเดอมอร์ต บางทีอัลเบิร์ตก็จุดไฟฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเขาไม่เผาทั้งแม่และลูกให้ตายรอนสงสัยว่าอัลเบิร์ตจงใจปล่อยแม่และลูกมัลฟอยไป บางทีครอบครัวมัลฟอยอาจจะชั่วร้ายจริงๆแต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ มันจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าผู้ร้ายกำลังตามทางของเขา เฮอร์ไมโอนี่ไม่ชอบมัลฟอยเช่นกันแต่เธอรู้สึกว่าแฮร์รี่และรอนเป็นแบบนั้นไม่ดี เอาล่ะไปกินข้าวกันก่อนแล้วเล่าสิ่งที่ฉันเพิ่งค้นพบทีหลังแฮร์รี่ไม่ต้องการฟังการบรรยายของเฮอร์ไมโอนี่และเปลี่ยนเรื่อง คุณพบอะไรรอนเข้าประเด็นนี้ แล้วคุณจะพบคำตอบทีหลังแฮร์รี่พูดอย่างลึกลับ ระหว่างทานอาหารเย็นแฮร์รี่หยิบการทำยาพิษขั้นสูงที่เขาได้รับในชั้นเรียนปรุงยาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาออกมาและแบ่งปันให้ทั้งสองคน และอธิบายว่าทำไมเขาถึงสามารถปรุงยาแห่งชีวิตนรกที่สมบูรณ์แบบได้ในคราวเดียว ถ้าอย่างนั้นคุณทำตามวิธีที่แก้ไขด้านบนแล้วเหรอ รอนรู้สึกประหลาดใจกับความกล้าหาญของแฮร์รี่ ใช่เจ้าของหนังสือเล่มนี้คนก่อนต้องเป็นอัจฉริยะด้านยาแน่ๆแฮร์รี่สังเกตเห็นสีหน้าที่ไม่เป็นธรรมชาติของเฮอร์ไมโอนี่จึงยื่นหนังสือให้อีกคนและเสนอแนะอย่างกรุณาบางทีคุณอาจรับมันและมองดูผ่านๆไปก็ได้เวลาฉันคิดว่าบันทึกในหนังสือเล่มนี้จะช่วยพัฒนาทักษะการใช้ยาของคุณได้อย่างแน่นอน ช่างเถอะฉันไม่ต้องการมันแล้วเฮอร์ไมโอนี่คืนการทำยาขั้นสูงที่ใส่แล้วให้แฮร์รี่โดยไม่ลังเล เฮอร์ไมโอนี่ฉันคิดว่าแฮร์รี่พูดถูก การทำยาขั้นสูงที่เรียบเรียงโดยบาสตูพอลลักค่อนข้างจะล้าสมัยไปสักหน่อย รอนหยิบหนังสือจากแฮร์รี่แล้วหรี่ตาอ่านด้วยความยากลำบาก หนังสือ เนื้อหาในหนังสือไม่จำเป็นต้องเป็นมาตรฐานเพียงอย่างเดียว คุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าอำนาจมากเกินไป แฮร์รี่รู้สึกว่าบางครั้งเฮอร์ไมโอนี่ก็ดื้อรั้นเหมือนกับชายชราที่ดื้อรั้น โดยจริงๆแล้วยึดมั่นในสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐาน ซึ่งทำให้เขาพบว่ามันตลกนิดหน่อย สูตรดัดแปลงนั้นง่ายกว่าและสะดวกกว่าอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่ศาสตราจารย์สลักฮอนก็ยอมรับว่ายาพิษมีชีวิตของแฮร์รี่นั้นสมบูรณ์แบบ รอนคืนหนังสือให้แฮร์รี่และพูดต่อว่า อันที่จริงอัลเบิร์ตมีสูตรดัดแปลงมากมาย คุณอาจไม่รู้ว่าสูตรยานั้นว่ากันว่าการปรุงยานั้นง่ายกว่าเมื่อก่อนและคุณภาพก็สูงขึ้น ถ้าอัลเบิร์ตรวบรวมหนังสือปรุงยาด้วย คุณคิดว่าหนังสือของเขาน่าเชื่อถือกว่าหรือการทำโพชั่นขั้นสูง แฮร์รี่รู้ดีว่าจะโน้มน้าวเฮอร์ไมโอนี่ผู้ดื้อรั้นอย่างไร และเขาก็รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วเฮอร์ไมโอนี่รู้สึกไม่สบายใจที่จะสูญเสียตัวเองไป ยาเป็นหนึ่งในจุดแข็งของเฮอร์ไมโอนี่มาโดยตลอด แต่วันนี้เธอล้มเหลวอย่างน่าสังเวช ก่อนที่เฮอร์ไมโอนี่จะพูดอะไรเนวิลก็ปรากฏตัวจากด้านหลังพวกเขาแล้วถามว่า ปีนี้เราจะยังจัดปาร์ตี้กันอยู่ใช่ไหม แฮร์รี่ นี่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีเวลาหรือเปล่า ปีนี้ก็มีการแข่งขันควิดดิชฉันไม่แน่ใจว่าจะหาเวลาไปงานปาร์ตี้ได้ไหม แฮร์รี่ลังเลอัลเบิร์ตยังคงจัดปาร์ตี้ต่อไป มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถ้ามีเวลาจะแจ้งให้ทราบ ฉันชอบงานปาร์ตี้และฉันก็ได้เรียนรู้สิ่งที่มีประโยชน์มากมายที่นั่น เนวิลกล่าวก่อนออกเดินทาง ฉันเชื่อว่าหลายๆคนในโรงเรียนหวังว่างานปาร์ตี้จะดำเนินต่อไป แฮร์รี่ฉันคิดว่าเนวิลพูดถูกคุณควรปล่อยให้งานปาร์ตี้ดำเนินต่อไป เฮอร์ไมโอนี่พูดทันที คุณต้องการผู้สนับสนุน แต่ฉันควรทำอย่างไรกับควิดดิชล่ะ ฉันไม่สามารถทิ้งควิดดิชทิ้งไปได้ใช่ไหม แฮร์รี่ไม่ลืมว่าเขายังคงเป็นกัปตันควิดดิชของกริฟฟินดอร์ เนวิลพูดถูกมีคนมากมายอยากให้ปาร์ตี้ดำเนินต่อไป และทุกคนก็มาถามแฮร์รี่ว่าควรจะจัดปาร์ตี้ต่อหรือไม่ อาจเป็นเพราะอิทธิพลของการฝึกการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดของกระทรวงเวทมนต์ทำให้หลายคนคิดว่าการเรียนรู้ทักษะการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดนั้นไม่เสียหาย